โอ้ รีบมามีปัญหาเลยรีบมา
รถสวยดีนะครับ
รถสวยไหมฮะรถสวยนะครับ
โทษนะครับคือบ้านคุณอ๊อฟอยู่ตรงไหนครับ
เขาไม่สนแล้วตอนนี้เขาจะดูแต่รถ
รถนี่น่าขับมากเลยนะครับ
พี่ครับพี่มาขับเลย
พี่นี่รถหน้าขับไม่อะไรนะนี่มาดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เลยดีกว่านี่เครื่องมาดูเครื่องเลยมาดูเครื่องนี่มาดูเครื่องเลย มาดูเครื่องสวยไหม ทีนี้ บอกสักทีว่าบ้านอ๊อฟอยู่ไหน
อยู่ซอยแรกเดี๋ยว
อยู่ซอยแรกเลี้ยวซ้ายไปนะ
โอเคโอเคขอบคุณพี่ เดี๋ยวให้ดูเครื่องต่อนะ
นี่แล้วถ้าพี่สนใจนะผมรู้จักร้านแม็กเดี๋ยวพาไปร้านแม็กเดี๋ยว
ฮะ
อ๊อฟปองศักดิ์หรืออ๊อฟพงษ์พัฒน์เนี่ย
ปองศักดิ์
อ๋อ
ใช่ครับ
ถึงแล้ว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  นี่แหละหลังนี้แหละน้องอ๊อฟ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนด้วยนะ
เออใช่ใช่ถูกต้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการตีท้ายครัวรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตูค่ะ
ครับผม
วันนี้เรามาบ้านของใครนะอ๊อฟอภิชาติเหรอ
ปองศักดิ์
ทำไมเห็นว่ามันดีกว่าอ้วนนะ ก็รับมันเป็นลูกแทนอ้วนสิ
อะไร
ในเมื่อทุกคนต้องการให้ตัวซวยอยู่ที่บ้านหลังนี้ อ้วนก็ไปอยู่ที่นี่อีกต่อไป
ฉัน เหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึงหัวใจ เธอจะให้ฉันมีชีวิต ต่อไปอย่างไร
เพลงนี้แทงข้างหลังทะลุถึงไส้อั่ว
ใช่ แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใครนะ
หัวใจ
ฮะ
หัวใจ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปหาเขาเลยปะล่ะ
เดี๋ยวก่อน
มันร้อนอ่ะเข้าไป
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเสียคอนเซ็ปต์วันนี้
ตกไปอยู่กับยามเมื่อกี้เลย
วันนี้มากับก๊อฟแลมบ้า
แลมโบ้ โอ้โห ยิง
เดี๋ยวขอขึ้นนกมัน
ได้ กรูกรู เขาแล้ว
พร้อมยัง
พร้อม นี่ไป เดี๋ยวยังไม่พร้อมเลย นี่ยังอยู่นี่เลย แล้วเส้นนี่เส้นไหมด้วย แล้วยิงปุ๊บเป็นอย่างนี้เป็นเชือกไนล่อนเลย
เอานะไปเถอะ
ช่วงลัดเลาะรอบบ้านสนับ
โอ้โห
โอ้ยเป็นไงเจ๋งไหมเจ๋งไหมเจ๋งไหม
โอ้ยใครเนี่ยเสียงดังเชียว สวัสดีครับ แล้วขึ้นมาอยู่บนห้องเลยที่เนี่ย
อะไรนะ
ปองศักดิ์
ของซัก
อะไรวะมาหาแขกบอกอ๊อฟอะไรนะ อันนี้ห้องนอนคุณอ๊อฟเลยเหรอครับ
ห้องนอนรับเลยครับโอ
ขออนุญาตนะครับจากรายการตีท้ายครัวนะครับขอบุกบ้าน
้ ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
แล้วเรายังไงอะ
นิดนึง
ได้เลย
นะครับ
เราอะ
ยังไงขอไปดูหลายๆห้องหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
งั้นเดี๋ยวขอไปห้องอื่นก่อนได้ไหมนะ
ไม่ใช่เถียงเมื่อกี้ก็ที่
หยุด
ว่าใคร
หยุด
ฮะก็ของไง
เขาบอกว่าให้ผมจะไปห้องไหนก่อน
ไป
อ่ะ
ก็เมื่อกี้ถามแล้วถ้าสมมติว่าโอไม่ถามแล้วใคร
ไปห้องไหนก่อน
เอาไปอมจะได้หายเจ็บคอเอาไปอมจะเถียงกันทำไมมันเจ็บคอคอแห้งก็เปล่าๆอมนี่จะได้ชุ่มคอ
นะบอก แกตะโกนเนี่ยเจ็บคอกว่าอีก
ฮันนี่เลมอน
จะเอามา
เขาให้แกะก่อนครับ
อ๋อ
ไม่ได้กินตรงนี้ตรงนี้
ต้องแกะ
ไหนพูดสิฟังลื่นหูขึ้นหรือเปล่า
ฉัน
เสียงสวย
เสียงใสเลยเสียงใสเลยอ่ะ
ดีเลย
แหมนี่อยู่ที่บ้านกินผัดสตอบ่อยสิ
ดีเลย
แหลเหรอ
อืม
ร้องดิร้องดิชุดคุณอะ
โหล
บอกให้ร้องเพลง
เฮ้
คุณบ้าบอดิคุณทานขนมบนเตียงอย่างนี้บ่อยๆเหรอเนี่ย
ย ไม่ครับ
เอาเหรอแล้วไม่นี่มาวางเหลือผมขอกินนะคุณอ๊อฟครับมีหนังสือการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยติดการ์ตูนเหรอ
ครับ
คุณอ่านเหรอ
ใช่เป็นคนใช่ครับเป็นคนชอบดูการ์ตูนว่างๆ
ติดการ์ตูนและติดเกม
ใช่
ติดห้องมากอะครับ
ใช่ครับปกติส่วนใหญ่แล้วจะนึกว่าบ้านเหมือนคอนโดไงคืออยู่ห้องเดียวอยู่ห้องนอน
แล้วพอเดินลงไปอ้าวตายแล้วมีห้องกินข้าว
อ้าว ใช่ใช่
แต่ทุกคนเป็นอย่างนี้นะ
จริงจริงจริงๆครับ
แล้วบ้านนี้อยู่มานานยังคะ
โอ้โหเพิ่งได้อยู่ไม่ถึง2 เดือนเองครับ
ไม่เห็นนะ
อ๋อเหรอ
ไม่ถึง2 เดือน
โทษนะครับอยู่กี่คนอะ
รวดเร็ว
อยู่ไม่เกิน2 คนครับ
ออกแบบเองป่ะครับ
เป็นคนคิดเองครับออกแบบเองว่าแบบอยากจะได้ประมาณไหนอะไรเงี้ย
อืม
สายสืบเขาบอกมา
ครับ
อยู่บ้านหลังเนี้ยไม่บอกหรอกเดี๋ยวไป
ใครสิ
สายไง
ตามเจอ เขาบอกว่าอยู่บ้านหลังเนี้ยเพราะว่าอกหัก
อ่ะ เฮ้ย
ใช่เขาบอกมา
เขาบอกมา
เคยอกหัก
ร้องไห้เกือบจะตายด้วย
เกือบฆ่าตัวตายมาแล้ว
ซื้อบ้านเพื่อหนีรักจริงไหม
โอ้โหไม่จริงอ่ะ
จริง
อ๋อใช่ใน MV อ่ะใช่
เขาบอกมา
น่าเห็นไหม
อ่า ใน MV อ่ะใช่
โอ้ยดูสิโอ้ยนี่มันจะเลิกร้องรำคาญ ครับกลับมาคุยกับน้องอ๊อฟกันต่อนะครับกับรายการตีท้ายครัวนะฮะเรียกว่าเป็นนักร้องรุ่นใหม่ที่ฮะ
อย่าเรียกอย่าเรียก
อะไรไม่เรียกก็ได้ไปไหนก็ไป
รู้สึกว่ายังไง รู้สึกว่า
ไม่คือเขาเป็นนักร้องที่หาตัวจับได้ยากมากนะสมัยเนี้ย
นี่เขาเป็นเจ้าของบ้านนะแก
เดี๋ยวเขานั่งข้างล่างเลยนะ
ก็นี่ไงอ้าวลุกขึ้นดื่มน้ำชา
แรงมากเลยอ่ะ
ลงมานั่งคุยกับเขา
ได้
นั่งลงมานั่งพิง
ไม่เจ็บฝีอ่ะ
เดี๋ยวฝีแตก
เป็นลิซี่
ต้องให้เกียรติแขกรับเชิญเขาหน่อย
ลิซี่ อ่า
อ่ะงั้นย้อนไปเลย
ครับ
เขาประกวด
ถึงวันที่คุณอ๊อฟไปประกวด AF เป็นรุ่นแรกเลยนะถ้าเกิดเทียบรุ่นเป็นรุ่นเปิดกลุ่ม
รุ่นแรก
รุ่นเปิดกูเท่านั้นผมลงนะไม่มีทางได้กันนะพวกเนี้ย
ผมไปทำอะไรสมัครไปแข่งกับอาต้อย
เป็นพิธีกร
ก่อน
ค่ะ
เอามาทำไมถึงไปสมัคร AF
ไม่ตอนแรกคือด้วยความที่ผิดหวังมาจากโครงการประกวดโครงการหนึ่งครับคือไม่ติดแม้แต่รอบแรก
อ๋อ เคยไปประกวดมาก่อนแล้ว
ใช่ ของเดอะสตาร์ครับ
เดอะสตาร์โอ๊ยผมบอยตะกลเกียรติไง
เดอะสตาร์ ใช่ของพี่บอยแล้ว
ของพี่บอย
ใช่ไหม
ทีนี้ไม่ผ่านแม้แต่รอบแรก
ที่ว่ามีข่าวไม่ถูกกันอยู่ตอนนี้
ใช่
ทำไมถึงไม่ถูกกันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขา
ทะเลาะกันพี่บอยป่ะเนี่ย
ไม่เคยครับ
เหรอ
เขาแต่งเรื่องขึ้นมาแหละเอาว่า
จริงหรือเปล่า
เออไม่มันดูมัน AF
มันเหมือนมันสร้างเป็นกระแสข่าวมากกว่า
เป็นไปได้
กับไอ้นี่ไงเดอะสตา
เดอะสตาร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ร์
แล้วอยู่ดีๆตอนนี้คือเอามีผลงานร่วมอยู่กับพี่บอยได้ไงมีละครกับเขา
อ่า
แล้วก็ยังมีข่าวว่าเกาเหลากันซึ่งแบบเป็นไปไม่ได้แน่ๆถ้าเกิดว่าเรามีละครเล่นกับเขาแต่ว่ามาเกาเหลากัน
อืม อืม
ถ้าเขาไม่ชอบเราเขาจะเลือกเราทำไม
อะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ชอบเราจะเลือกเราเล่นเหรอ
แล้วก็เป็นการยืนยันเลยว่าไม่ได้ทะเลาะ
คุณอ๊อฟยืนยัน ว่า
ไม่ได้
กัน
ไม่ทะเลาะกัน
เกาเหลา
ทะเลาะกัน
ก็คือยังนับถือ
ร่วมงานกันดีอยู่นับถือกันอยู่ดี
นับถือดี
นับถือ
เหมือนเดิมก็เลยไปประกวดที่ AF นะครับ
ใช่ครับผมไม่เราตอนแรกที่ดูเนี่ยคือดูรายการ Hot Shot ของที่
พี่โอ
พี่โอเป็นพิธีกรไงเราก็เลยแบบโห
อ่า
อยากไปสมัครเพราะว่าเงินรางวัลมันเยอะตอนแรกคือ
เยอะใช่เขาบอกบ้านเบิร์น
หน้าเลือดไง
แล้วเวลาไปออดิชั่นรู้สึกยังไงมั่งหูเห็นคนเยอะแยะเลย
นะ ไม่เขินครับเพราะว่าเราก็แบบผ่านเวทีมาค่อนข้างเยอะไงใช่ใช่
อ๋อผ่านแล้วเจนพอสมควร
แต่สุดท้ายก็เข้าไปในบ้านได้ผมถามอันนี้ดีกว่าคุณโดนทุกอาทิตย์เพราะผมเป็นแฟนเขาอยู่นะ
ครับ
ผมก็เป็น
อ่า
เขาบอกเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วตา
คุณเป็นแฟนเขาเหรอ
ใช่ดิ
โอ้
แฟนเพลงเวลาร้องเพลงเขาชอบบอกคุณเนี่ยร้องแล้วตาโปมากคนลูกตาโผล่มาเครียดไหมเคยมีแอบค้านในใจไหมว่าก็ร้องเพลงอะมันไม่เกี่ยวอะไรกับลูกตา
ใช่ เป็น คือด่าคนที่พูดด้วยนะ คือแรกๆแอบด่าคู่รักคู่รักทำไมต้องมาว่าเอาอย่างนี้กดดันว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าแบบพอมาดูตัวเองในกระจก
มันน่ากลัวจริงๆ
ก็ตัวเองก็เป็นจริงๆมันน่ากลัวจริงๆนะอะไรเงี้ยแล้วเราเป็นคนที่พูดแล้วก็ยกคิ้วพอยกคิ้วตามก็ยิ่งโตเข้าไปเรื่อยๆไง
แล้วเราไปฝึกหัดยังไงเผื่อว่าน้องๆบางคนเขาเป็นเหมือนกันเขาได้เอาไปทำตาม
เลิก
ไม่รู้ก็พยายาม
เดี๋ยวนี้ตาไม่ค่อยโตแล้วแต่ตาเหลือก
หลับตาเลยหลับตาเลย
เออ หลับไม่ครูรักบอกว่าถ้าเกิดเวลาร้องเพลงอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าตาเราจะเหลือกหรือว่าตาเราจะโตเนี่ยเราก็หลับตาร้องเลย แล้วมันก็จะแบบติดจนถึงทุกวันนี้เวลาพูดก็จะแบบ พยายามไม่ให้ยกคิ้วสูงอะไรเงี้ยบังคับตัวเอง
แต่ในห้างผมสอนดีนะมีกระจกปุ๊บรักเธอมาก
สอนว่า
ตาบอดแล้ว
ไม่ใช่ตอนที่สอนผมสอนอย่างงี้ผมบอกเวลาร้องเพลงเนี่ยถ้ากดลูกตาโตให้นึกถึงตอนที่จะโดนส้นสูงตีหน้า
อ๋อ
เฮ้ยคุยกับเขาสักทีดิ
เออ
เขาบอกมีอีกด้วยพอออกจากบ้าน AF ปุ๊บ
ผลงานชิ้นแรก
งานชิ้นแรก
ครับ
เป็นอะไร
อัลบั้มครับอัลบั้ม Off We Friends แต่อยู่ในใช่อยู่ในกลุ่มของเพื่อนๆ6คน
อ๋อมีเป็น
รู้สึกยังไงที่มีคนเขาบอกว่าเราเนี่ยถือว่าเป็นนักร้องรุ่นใหม่ที่
ครับ
มาแรง
เป็นนักร้องคุณภาพ
แล้วเขาบอกด้วยนะว่าเป็นอะไรนะเป็นเบิร์ดธงชัยคนใหม่
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจนะเพราะว่าแบบ
เปรียบเทียบกับพี่เบิร์ดเลยอะเนาะจริงๆนี่ออกอัลบั้มมากี่ชุดแล้วเนี่ย
ใช่โอ้ รวมเพลงประกอบละครด้วยใช่ไหม
รวมที่รวมกับเพื่อนๆด้วย
รวมหมดเลย
อัลบั้มนู่นนี่นั่นนี่
ประมาณ10 กว่าแล้วครับ
อุ้ยกี่ปีเนี่ย
เป็นไง
3 ปี
3 ปีเองนะ
คุณจ๊อบออกมากี่ชุดฮะ
ฮะ
ออกมากี่ชุด
7
7 ชุดกี่ปีเนี่ย
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
10 ปีเป็น10
7แล้ว
ปีนะ
เป็น 10 ปีเลยนะแล้วพี่จะบอกให้ว่าของออฟเนี่ยยังไงก็สู้พี่ไม่ได้เพราะออฟออกมาแล้วดังทุกชุดของพี่ดังบางชุด
เขาเคยออกเทปบ้านๆใช่ไหม เอาให้ถามเพลงดีกว่าถามเพลงร้องมาเยอะชอบเพลงไหนที่สุด
ชอบเพลงไหน
ของออฟเหรอครับออฟรู้สึกว่าเพลงตะวันยังไม่เห็นร้องยากที่สุด
ยังไงก็แล้ว
แต่วันนี้ฉันรัก
คิวเลิกคิวเลิกตาโตแล้วเอาเข้ามา
ตัวเธอต่อไปไม่ไหว
เอาเข้ามา
อ๋อ
เอาแค่เพลงนี้
แรก
เพลงมันไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
เหมือนดวงตะวันนี่
นี่ไปพูดถึง
พูดอัลบั้มชุดนี้ก่อน
ผลงานเขาดีกว่า มิวสิกเพลงล่าสุด
แทงข้างหลัง
ครับ
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใคร
หัวใจ
ไม่ใช่
หัวใจ
นั่นแหละ
หัวใจของไส้อั่วนี่แหละ
ถึงหัวใจครับ
ร้องไห้กระจัดกระจายมากๆเขาบอก
ครับ
คิดอะไรอ่ะ
ถึงขนาดว่าพุ่มกับบอกคัดก็ยังไม่หยุดร้อง
ใช่
มันทำไมมันอินอะไรนักหนา
คือด้วยความที่พอเราโฮอารมณ์อยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราแบบถ้าเกิดเราหลุดอะไรนิดนึงเนี่ยอารมณ์ที่จะกลับมามันค่อนข้างยากไง
อ๋อกลัวเทคใช่ไหม
กลัวเทคเขาเป็นคนไม่ชอบเทคไง
อ๋อ
แล้วมิวสิกเล่นกับใครด้วยนะโดนัท
โดนัทครับ
เป็นภาคสองเลยใช่ไหมอันเนี้ย
ภาค2ครับ
ภาคหนึ่งคือเพลง
เพลงคำถามที่ต้องตอบเมื่อปีที่แล้ว
ทำไมยังต้องเป็นโดนัทอยู่
ไม่มีอ่ะ
เพราะว่าด้วยความที่เราเคยเล่นด้วยกันแล้วไงแล้ว
ฮะ
มันชินแล้วชินแล้ว
ใช่แล้วมันชินแล้วคือโดนัทเป็นคนที่ถ่ายทอดอารมณ์และรู้เรื่องราวอยู่แล้วไง แล้วมันน่าจะไปด้วยกันได้ดีอะไรเงี้ยครับ
ไม่จริงเขาบอกคุณปลื้มโดนัทมาก
เห็นบอกอยากกินโดนัทมาก
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
จริงหรือเปล่า
แสดงว่ามีปลื้มกันอ่ะ
ไม่คือตัวออฟเองอะออฟแบบเป็นคนที่แบบตอนนั้นเจอโดนัทครั้งแรกที่เซ็นทรัลชิดลมไง
มี
ก็ไปใช่ไหมเราก็เจอเขาก็เดินเข้าไปทักเขาเลย
หัน ปุ๊บโดนัท
โดนัทก็เดินเข้าไปทักโดนัทพอดีโดนัทก็งงทำท่าไข่บ้าอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมไม่เดินไปถามว่าโดนัททำไมถึงมีรู
แสดงว่าชอบเขาจะเคยเจอเขาก่อนแล้วปลื้มเขาหรือว่ายังไง
เห็นผลงานนี้ใช่ไหม
เฉยๆคือแค่อยากทักกลัวเขาหาว่าเราหยิง
เฉยๆ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ตอนแรกคือแบบเฉยๆคือเรากลัวหาว่าเราหยิงอะไรเงี้ยไม่ยอมทักอะไรเงี้ยใช่แต่พอทำงานแล้วประทับใจครับคือพอได้เจอกันปุ๊บก็แบบทักกันอะไรเงี้ย
แต่ทำงานแล้วประทับใจว่างั้น ได้ข่าวว่าปลื้มโดนัทไงวันนี้ผมพาโดนัทมาด้วยแต่
ครับ
อ้าว
ว่าคุณต้องปิดตาไว้ผมจะเอามือมาให้จับเพราะว่าในมิวสิกคุณจับมือกันบ่อยแล้วพร้อมไหม
พร้อม
ปิดตา
อ่ะคุณปิดคุณออฟ
ได้
ไม่ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าฉลาดนะเนี่ย
คุณออฟ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรคุณปิดอ้าวก็ปิด
คุณปิด
ปิดให้ออฟครับ
นี่ไง อะไรโอ้โหเป็นคนแบบไม่เข้าใจเลยจริงๆ
น้ำหอมอะไรเนี่ยน้ำหอมอะไรเนี่ย
อันนี้เหรอ
หอมพี่นะ
โอ้ย
แล้วจะเป็นใครเนี่ย
นี่กินอะไร
ทดสอบกันทดสอบกันทดสอบกัน
กินกุหลาบครับ
นี่มือเขาเลิศเนาะมือคนนี้อ่ะให้จับมืออันนี้มือใคร
ไม่ใหญ่ขนาดนี้กู
คนเล็บใหญ่เขาบอกจะอัปรีเรื่องคู่นะ
ว่าต้องเป็นคนดำ
เฮ้ยไม่ใช่ลองดูดีๆลองดูดีๆ
เฮ้ย
ลองดูดีๆเอ้า
ตีนอันนี้ตีน
ไม่เปิดมาเดี๋ยวนี้ ให้ทายดีกว่าผู้ชายคนนี้ใครอ่ะให้ทาย
เดี๋ยว
เนี่ยโดนัทเนี่ยโดนัท
ใครคนนี้ใคร
เฮ้ย
คนนี้ใคร
เฮ้ยใครวะ
ออฟเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาแล้วกัน
เดี๋ยว ใครวะ
เปิดเถอะเปิดเถอะเปิดเถอะ
ไหวไหมเนี่ย ทำไมอะก็เจอกันตั้งบ่อยทำไมไม่รู้อะ
จำไม่ได้คุณเป๊ก นี่
แล้วคุณเล่นคอนเสิร์ตกันก็บ่อยมากเลยนะ
เป๊ก คุณเป๊กสามีคุณธัญญา
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
คนละเป๊ก
เป๊กผลิตโชค
อ๋อนี่เป๊กผลิตโชค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สามีธัญญา
มันต้องมาทวงเสื้อเอาคืนแน่
เสื้ออะไรเสื้ออะไร
ก็สนิทนะครับเพราะว่าเราไปงานด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ยก็มีเรื่องราวอะไรก็เจอกัน
อืม
เหรอแล้วเขาไปเอาเสื้ออะไรคุณมา
ๆไม่คือจะบอกขอเล่าเองแล้วกัน คือตอนนั้นเนี่ยไปทัวร์จังหวัดที่อุบลกัน
ครับ
อุบลแล้วทีนี้แบบว่าเราเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราก็แบบว่าไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยแล้วกลับมาด้วยความที่แบบคึกคะนองของออฟเนี่ยคือออฟก็ใส่กางเกงขารัดมาก
อืม
แล้วก็ตีลังกาโชว์
อ่า
ปังเป้ากางเกงแตก
ขาด
ขอยืมกางเกงมันกลับแล้วเสื้อออฟก็เปียกเหงื่อออฟไง
อืม
เอาเฮ้ยกูขอยืมเสื้อมึงแล้วนะอะไรเงี้ย
ไม่ไหวแล้วเป๊กครับสนิทกันมากขนาดไหนอะ
อืม
ก็
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ จาก100
จาก100เหรอ
ไม่จะถามคุณเป๊กว่ารู้ไหมว่าคุณออฟเขามีคู่หมั้นแล้ว
ที่ไปตอบบ้างดีกว่า
อ้าวจริงเหรอครับ
อ้าวนี่
ไม่รู้
เห็นไหมเห็นไหม
จริงเหรอ
แต่แล้วสนิทไม่ลึกซึ้งผมนี่รู้
ผมยังไม่รู้เลย ใคร
มีคู่หมั้นแล้ว
อยากรู้ไหม
อยากรู้
อยากรู้
ไปดู VTR
สวัสดีออฟปองศักดิ์ออฟปองศักดิ์จำได้ไหมออฟมีคู่มั่นแล้ว นี่ไงจำไม่ได้เหรอเรามั่นกันมาตั้งนานแล้วนะ นี่ได้ข่าวว่าถ้าเกิดว่าเราสองคนเนี่ยจะไม่มั่นกัน ถ้าเกิดว่าแนมเนี่ยจะเป็นตัวเลือกนี่ออฟถึงขั้นต้องหาคนอื่นเลยเหรอ ทำอย่างนี้แนมเสียใจมากเลยนะแนมอุตส่าห์เป็นคู่รักออฟมาตั้งนาน แต่ได้ข่าวว่าจะเปลี่ยนคู่มั่นเป็นโอปอเหรอ ได้ข่าวว่าจะไปฮันนีมูนด้วยกันจริงหรือเปล่าออฟ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเอาตกลงกับโอปอไว้ครับว่าเรา
ฮะ
โอ้โห
โอ้โหเลือกแต่ละคน
โอปอคือใครอ่ะ
นี่คุณโอปอนี่ปล่อยเขาไปเถอะนะ
โอปอปนิสราพิมพ์ปรุ โอปอปนิสราพิมพ์
อืม
คุณจะไปคุยกับเขาไหวเหรอ
ปรุครับ ไม่คือเราตกลงกันว่าเนี่ยสิ้นปีนี้ปลายปีเดือนธันวาจะแต่งงานแล้วก็เดี๋ยวจะไปฮันนีมูนที่นิวยอร์กด้วยกัน
อ่า
โอปอเนี่ยเหรอ
ใช่
เหรอโอ้โห
ครับแล้วก็คือจะขายบัตรเข้างานแต่งงาน
โอ้โห
แล้วก็ให้มีสปอนเซอร์
อย่างนั้นเลยมันจริงจังเลยเหรอ
จริง จริงจริงๆครับแล้วก็ให้
จริงๆเลยเหรอ
แล้ว
ใส่ซองแล้วเขียนมุมซองข้างล่างว่าห้ามต่ำกว่า
ไม่ใช่แล้วพอ
1,000
โอ้ย
เขาเรียกว่าเป็นการแต่งงานเอาซอง
ไม่นะพอ ไปนิวยอร์กปุ๊บก็ I will survive เลย ต่างคนก็ต่าง I will survive เลย
ออฟเนี่ยขอเล่าก่อนนะครับออฟเขาเป็นคนที่เป็นศิลปินที่เห็นร้องเพลงซึ้งๆแบบนี้นะครับเพราะๆแบบนี้แต่คือ
อืม
ซามมาก
โอ้โห
ตามยังไงฮะ
ทำไมอ่ะ
เขาใช้คำประนามคุณมากเลยนะ
คือเหมือนว่าตามวัยไงตามวัย
ซามเลยเหรอ
ซามเชยซาม
อะไร ตามเชย
โอ้ ซามแปลว่า
อ๋อ
อืม
ซามทุเรศนะครับ
ซาม
อ๋ออ๋อ
ทำไม
ทุเรศอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงมีการแบบคือเขาสามารถสั่ง
ทำไมอ่ะ
เลอแบบเลอตดอะไรเงี้ยได้ตลอดเวลา
เฮ้ย
คือร้องอยู่
จริงอ่ะ
เนี่ย
สมมติว่า
ตดได้ด้วยเหรอ
ร้องเพลงช้าๆก็ตดอย่างนี้
อ๋อตดคงยังอ่ะ
ไหน
เอาเรือไหนค่อย
อุบาท
โอ้ยตดคงน่าเกลียด
เอา
น่าเกลียดไม่อาย
เกิน
เรือ
คนเขา
อาย
เฮ้ย
อายอ่ะ
อะไรวะ
ก็เนี่ยน่าอายอ่ะ
ไอ้ลมแอร์มันมาอย่างนี้
พี่กบ
ไหนที่เรือ
เนี่ยมีการคือนั่งไปทำงานด้วยกันนะครับแล้วก็
ก็เลยไปตลอดทางเลยเหรอ
ไม่แค่เลยคือตดแล้ว
ตดด้วย
ไม่เอาจะบอกว่าจริงๆแล้วคือเอาเป็นคนที่
ตด
ลมเยอะ
ใช่แล้วถ้าเกิดจะตดเนี่ยเราตดแล้วเราไม่มีเสียง
ผายลมผายขี้ เออ
ใช่
นั่นแหละไปเหี้ยคือถ้าเกิดเราจะตดเนี่ยโดยที่มันไม่มีเสียงแต่มันมีกลิ่นคนจะสงสัยอะไรใครตดวะ ใครตดวะ
สู้ให้มันมีเสียงดีกว่า
ให้มันมีเสียงแล้วก็เราประกาศเลยว่าเอ้ยกูจะตดนะ
พูดว่าไอ้อย่าเปิดหน้าต่าง
ไม่แต่ว่า ที่แย่คือบอกบังคับเพื่อนเฮ้ยมึงห้ามเปิดกระจก
คืนเสื้อเขาไปเถอะคุณบอกว่ากลัวเหม็นเสื้อนี่ คุณให้เขาดมตดนะคุณเอาเสื้อเขาคืนไปเถอะ
นั่นน่ะสิ
คืนเปล่า
อยู่ตรงเนี้ย
ไหนล่ะตัวไหนเนี่ยไหนไปหยิบดิ
หยิบมาดิ
ดู
ไหนไปหยิบมาที่ตัวไหน
คืนก็ได้มันก็เป็นเสื้อยืดธรรมดา
นี่ตัวโปรดนี่ตัวโปรดคุณเป๊กเหรอตัวนี้
เอาใส่แล้ว
ตัวนี้ซื้อที่ญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
อ๋อ จริงๆนะคุณถ้าคุณอยากได้แบบนี้นะคุณตีหัวใครสักคนเนี่ยเดี๋ยวเขาคลองเปรมเขาก็แจกเสื้อแบบนี้ ไปแบบ
จริง
ฮะ
จริง
นี่หิวข้าวแล้วอ่ะตอนนี้พักก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวกลับมาทานข้าวกันตอนนี้พักแป๊บนึง
แต่คุณเป๊กยังอยู่ใช่ไหม
คุณเป๊กยังอยู่ใช่ไหมคะ
จุดธุระอะไรไหมฮะ
อยู่นะอยู่แบบ
อยู่
อยู่เอาละครับมาสู่ช่วงตีท้ายครัวนะครับเป็นช่วงโปรดของหลายๆคนเลยเพราะว่ามันมีการทำอาหาร
ไม่มีสาระจริงด้วย
ใครโปรด
ใช่ ออ
ผมเนี่ยชอบ
ฟด้วย
ผมเนี่ยชอบ
ทุกคนโปรดวันนี้เราจะทำอะไรคะ
ครับ
วันนี้นะครับก็จะทำแกงจืดผักกาดขาวครับผมใส่หมูสับแต่เป็นสูตรพิเศษ
มีสูตรพิเศษด้วย
ถูกต้อง
อะไรอ่ะ
ทำไมถึงเป็นพิเศษ
เพราะว่าหมูของเราจะนุ่มเป็นพิเศษครับแล้วน้ำซุปมันก็จะหอมด้วย
อ๋อ วิธีการทำหมูนุ่มไง
เร็วนะเนี่ย
ใช่
แต่ว่าน้ำซุปของเขาเนี่ยอร่อยอยู่แล้วมั่นใจได้
ใช่ครับ
เพราะว่าคุณจะใช้อะไรจ๊ะ
อ่ะ นานานา
นี่ไม่ต้องเถียงกันเลยเรามีคานอยบัสเตอร์
อ่า
มาบอกเคล็ดลับแล้วก็วิธีว่าทำน้ำซุปยังไงให้อร่อยขอเชิญคุณจ๋าเลย
วันนี้มาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตบมือกันทำไม
คุณจ๋าไปทำอะไรมา
ตบมือกัน
ไปทำอะไรมาทำไมดำจัง
ไปทะเลมา
ไปทะเล
แล้วคุณ
ทากันแดดสิ
แล้วไปยุ่งอะไรกับเขาอะครับพี่ก๊อฟ
อ๋อผัวเมียเขาห่วงกัน
อ๋อลืม
เอาแล้วทำไมผัวไม่ไปกับเมียล่ะ
ไปกับผู้หญิงอีกคน
ไปกับ ผู้ชายอีกคน
ไปกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
เขาก็ไปผู้ชายอีกคน
ไปกับผู้ชายอีกคน
บอกเคล็ดลับเถอะแกงจืดอะไรต่าง
แกงจืดก็วันนี้นะคะก็อย่างที่น้องอ๊อฟบอกว่าหมูจะนุ่มเป็นพิเศษก็มันจะมีเคล็ดลับก็คือให้เวลาที่เราสับหมูเนี่ยให้สับมัน
ครับ
ครับ
หมูเข้าไปด้วยในอัตราส่วนประมาณ3 ต่อ 1แต่ว่าถ้าใครที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะห่วงสุขภาพนิดนึงก็เปลี่ยนจากมันหมูเป็นวุ้นเส้นก็ได้แต่ว่าหัวใจของชามซุปเนี่ยก็อย่างที่รู้กันอยู่ก็ต้องอยู่ที่น้ำซุปใช่ไหมคะ
ครับ ต้อง
วันนี้เราก็มีผู้ช่วยอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในน้ำซุปให้เดือดเดือดเดือดไหม
เดือด
เดือดแล้วล่ะ
เดี๋ยวเริ่มเลยคุณเป๊กครับคุณ
ให้ไม่เดือดเพิ่มได้ไหมครับ
เปิดก่อนนะคะ
เป๊กปกติอยู่บ้านทำอาหารบ้างไหม
อ่า
เหรอ
เราเดี๋ยวเราไปบ้านคุณเป๊กมั่งนะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ไหมได้ไหมขออนุญาตนิดนึงนะ
ไปบ้านน้องเป๊กมั้งได้ไหม
วันไหนคุณอัลบั้มจะออกนะ
ออกแล้วแหมเอาอีกแล้วต่อหน้าเลย
พี่หอ
ปรึกษาก่อนสิ ปรึกษาก่อน
พูดใครไม่ได้เลยจะบอกว่าชุดใหม่
ก็เพิ่งออก
ใหม่ออกแล้ว
เขาเป็นเกาหลีไม่เต้นอยู่ริมทะเลถามก่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อมา
พี่โอไม่พูดต่อก็ได้นะ
ทำกับข้าวมาทำกับข้าวมา ทำซุปทำซุป
ยัง
มันไม่ใช่ยุคเรา
อย่าใช้คำว่าเราไม่เกี่ยวกับฉัน
เออ เขาอัปเดตตลอดเวลา
แล้วชุดอะไรอ่ะอัลบั้มชุดอะไร
ไม่แต่พี่จะบอกให้งี้อย่าไปถึงพี่โอเขาเพราะว่าที่ฟังอยู่คนนี้ก็เป็น The Hot Pepper สุดาพรดอกไม้ป่านี่คือเขาจะฟังอยู่
ดอกไม้ป่า รักนี้ใช่ เอาไปทำเถอะ
อัลบั้มเป๊กเขาวางไปแล้วครับ
นะครับเรียบร้อยแล้ว
นี่เรานั่งก่อนเลยนะ
เอาเลย
เริ่มเต้ นั่งไหนก็ได้ค่ะ
ของที่เธอไม่ได้รัก
ทีนี้นะคะก็ บอกไว้ก่อนว่าเราใส่หัวใจของน้ำซุปลงไปแล้วนะก็ เพราะว่าหัวใจของน้ำผู้ช่วยอันนี้จะทำให้น้ำซุปเนี่ยหวานน้ำต้มกระดูกเพราะว่าทำมาจากการเคี่ยวกระดูกแท้ๆมาเป็นเวลานาน
มาแล้ว
โอ้โหนี่
ครับผมขอบคุณมากเลยหอมน่าทานมาก
น่าทานมาก
ครับผม
แน่นอนเลย
จ๋าทานด้วยกันสิ
ไม่ทาน
เนี่ยเราเตรียมจานแล้วก็ช้อนไว้ให้คุณจ๋า
เล็กไปมะ กอดอะไรหรือเปล่า อร่อยแล้วไปละถ้าอย่างนั้นไปนะคะขอบคุณค่ะไปละ
เจอกัน
สวัสดีค่ะ
เขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้เขามา
จ๋าบ้านอยู่
ก็ไป
บ้านอยู่
มาบ้านอยู่แถวนี้
โชคดีโชคดี
ช่วงตีแสกหน้า
ถ้าพี่ออฟรักใครมากๆเนี่ย จะยอมเป็นมือที่สามแย่งคนอื่นมาหรือเปล่าคะ
ยอมครับยอมครับ คือไม่จริงๆแล้วคือมันขึ้นอยู่กับว่าไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เราคนเดียวไง คือมันขึ้นอยู่กับไอ้ตัวแฟนเขาด้วยว่าเขาจะเล่นด้วยกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเราแค่แสดงความจริงใจที่เรามีว่าเอ้ยเราชอบนะ เรารักนะอะไรเงี้ย แต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจมาหาเราหรือเปล่าแค่นั้นเอง
แล้วเกิดเข้ามาล่ะ
ก็ดี
ระหว่างพี่โอกับโดนัทพี่ออฟอยากใกล้ชิดกับใครมากที่สุดครับผม
ตอบเลยครับ
ตอบได้แบบไม่ต้องคิดเลยครับ พี่โอพี่โอพี่โอ
ไม่กลัวโดนัทเสียใจ
มีเหตุผลไหม
มีเพราะพี่โออยู่ตรงนี้ไงฮะ
แล้วโดนัทอยู่เนี่ย
โดนัทอยู่ตรงนี้ก็ต้องเป็นพี่โอเพราะว่าเลือกตามอาวุโสครับ
ถ้าพี่ออฟต้องเจอเหตุการณ์เหมือนในเพลง MV แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจจริงๆ พี่ออฟจะทำยังไงดีคะ
คือออฟก็ต้องอดทนให้ได้คือในความรู้สึกในตัวของออฟนะ แต่ว่าในบทละครหรือว่าในบทเพลงมันก็ต้องปล่อย แต่ว่าในตัวตนของออฟจริงๆแล้วคือไม่ปล่อย
แอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดยใหม่
มาสู่ช่วงแทงข้างหลังนะครับ ช่วงนี้จะให้เรียกว่ายำกันให้เละ เผากันไม่ต้องเหลือซากเลยนะครับ เราเริ่มต้นที่แขกของเราก่อนนะครับ ให้เผาคุณออฟก่อนฮะ
เรื่องไหน
เวลาทำงาน
เวลาทำงานใช่ไหมครับ
ฮะ
แต่ว่าทุ่มเทไหม
ไม่คือเขาเป็นคนทุ่มเทกับการทำงานมากเขาเป็นคนเต็มที่กับการทำงาน
สมมติจ้าง10 บาทเล่นให้เท่าไหร่
500คือเต็มที่ตั้งแต่ sound check ละ sound check ยังไม่เล่นจริงเขาก็แบบ
โอ้โห
อย่างเงี้ย
เอาจริงปุ๊บเสียงแหบไม่มี
ใช่ใช่ใช่
จริงปุ๊บต้องไปฉีดยาไม่มี
เห็นไหม
จริงเหรอ
จริงมีคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตใหญ่ซ้อมตอนซ้อมใช่
ที่สำคัญเป็นหนุ่มที่เรียกว่าอัปเดตน้ำหอมสุดฤทธิ์อะไรออกมาใหม่นี้ทันทีเลย
ถ้าดมแล้วรู้เลย
ใช่
อ่ะดม
จริงเลย
อ่ะอย่างนั้นเราเล่นเกมกันอีกไหม
มา
เกมอีกแล้ว
อีกแล้วอุ้ยฉันลืมฉันเอาผ้ามาปิดขาไม่เป็นไรหรอกเนอะ
เกมอะไร
ไม่ถืออ่ะงั้น
ปิดตาอีกแล้ว
ลองกินนี้ดิ
ใช่เหรอใช่น้ำหอม
น้ำหอมนี่
จักรแลหรือเปล่า
ตัวคนด้วย อยู่ที่ตัวคนด้วย
จักรแล
คุณไหมคุณไหมใครเพื่อนคนไหนชอบฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ ใคร
ขออีกรอบได้ไหม
ขออีกรอบ
กลิ่นไม่คุ้นเลยอ่ะ
อันไม่เจอพี่โอ
รู้ยังว่าใครรู้ยัง
โอปอแน่เลย อย่าบอกว่าเป็ด
เอาถอดผ้าเลย เอาคุณโอถอดผ้าหน่อยครับคุณโอ ไหนบอกว่าทำเพื่อคนนี้ได้ไง
ไม่เพราะปกติแล้วเนี่ยโดนัทไม่ฉีดน้ำหอมครับ
ทำไมอะโดนัทผู้หญิงเขาชอบ
หยุด พี่หนุ่ม
เฮ้ยเขาจะดมหน่อยดมหน่อย
อัดเทปไว้แล้วนะ
เอามาเลย
อัดเทปไว้จริงๆนะ
อัดเทปอะไรอ่ะ
ฮะทำไมอะผู้หญิงก็ต้องชอบดมไอ้ฉีดน้ำหอมไม่ใช่หรอ
ก็เป็นคนแบบว่ารีบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วออกจากบ้านก็เลยจะทาครีมเฉยๆนี่อุตส่าห์ไปทาของออฟมาแล้วนะ
จริงเหรอ
โดนัทเขาปลื้มออส
เอางานไว้ก่อนดิ
แกมมี่ติดต่อไปเล่น MV เล่นรับเล่นเลย
รับเล่นเลยจริงเหรอโดนัท
ใช่ค่ะก็เขาพอดีช่วงนั้นตอนนั้นไม่ได้เล่น MV นานเหมือนกันอะไรเงี้ยก็พอดีติดต่อเขาไปก็เลยทำให้ต้องพัวพันเรื่อยมาหลายปีอยู่
อ๋อ แล้วมีการโทรคุยกันบ้างไหม
ก็คุยกันตอนนั้น
ช่วงนั้นเฉย
ใช่ช่วงที่ถ่าย MV ใหม่ๆเสร็จใหม่ๆอะไรเงี้ย
แล้วคุณโดนัทปลื้มคุณออฟเพราะว่าอะไร
ปลื้มเพราะว่า <laughs> คือครั้งแรกที่เจอเขาอะค่ะตอนเจอเขาที่เซ็นทรัลชิดลม
เออนี่ก็เป็นอะไรกันเป็นที่ลมครบ60 ปีใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่คือเราก็เคยดูโฆษณาไหมคะที่แบบว่าเขาจะมีแฟนเก่าบังเอิญเจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเดินเดินอยู่ก็มีเสียงผู้ชายสวัสดีครับโดนัทเราก็แบบอุ๊ยในที่สุด
ในที่สุดผู้ชาย
ไปเลย
ในที่สุด
หล่อ
ใช่เราก็หันไป
อารมณ์เปลี่ยน
อ้าวอีนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
ทักกูทำไม
ใช้คำว่าอีนี่ทำไมใช้คำว่าไอ้นี่ไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมใช้คำว่าไอ้นี่ไม่ได้
กลุ่มเพื่อนไง
เพื่อนกัน
จำไม่ได้เหรอหนูผี
หันไปเป็นเขาก็เลยคือไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วเราไม่คิดว่าถ้าเกิดเราเจอแบบเพื่อนในวงการแล้วเขาจะทักเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกดีพอเวลาเขาไปจัดรายการที่สยามนะคะก็จะไปเคาะตู้ไปทักอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยได้เป็นเพื่อนกันแล้วที่เขาบอกมีข่าวว่าไปเดินเที่ยวจะรู้จักกันนะ
เราเจอ
กัน
บังเอิญเจอกัน
คุณเป๊กเคยอยู่ในเหตุการณ์ไหม ไม่เลยแล้วจะเรียกว่าบังเอิญได้ไงเขาไม่เคยอยู่อ่ะ
เจอกันจริงๆแต่พอเจอกันแล้วเนี่ยมันเหมือนแบบใช่แล้วแหละคือทุกคนทั้งจตุจักรอ่ะจนหนูบอกว่าแกช่วยแบบว่าไปไหนก็ได้ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามัน
ตอนนั้นโดนไปกับใครอ่ะ
ไปกับน้องสาวค่ะ
วันนั้นไปกับเพื่อนน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ออฟรู้ว่าพี่โดนัทเขาจะไปออฟเลยไป
ไปดัก
ไปดัก
ไปดักคอย
อยากรู้จัก
เหมือนกันเลยไอ้นี่ก็ไปดักที่ห้องน้ำไปดูในรูนะ
บ้าเลยบอกไปดักบ่อย
เป็นยังไงเขาเผอิญไปเจอกันไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่มันมีปัญหาหนึ่งสิที่คุณชอบไปขโมยหอมแก้มเขาอะ
เฮ้ย
แล้วเวลาจะกลับก็บอกขอกอดหน่อย
ขโมยเลยเหรอ
ไม่หรอกคือด้วยความ <laughs> ด้วยความที่เวลาเราเล่นอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วบทมันอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ
จริงจริงอันนี้จริงอันนี้จริง
คือชอบไม่รู้อ่ะหน้าเขาใสแล้วหน้าเขาใสแล้ว
สวย
สวยแล้วนะ คือไม่แล้วเรา
น่าเอ็นดูเนอะ
ใช่แล้วเราก็แบบว่าอยากหอมจังเลยอะไรเงี้ย
มันเที่ยวมันเที่ยว
แกล้งสักนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วนอกบท
พี่หนุ่มไม่ได้ค่ะพี่หนุ่มไม่ได้พี่หนุ่ม
แล้วนอกบทด้วยไง
นอกบทด้วย
คนนั้นน่าจะขอหอมก๊อฟไหมเนาะ
ไม่คือ
รู้สึกยังไงถ้าสมมติว่าจะให้เลือกออฟเป็นแฟนเอาไหม
มีต้องเลือกระหว่างใครไหมคะ
กับออฟ
ผมต้องเลือกเป๊กกันดิ
ไม่เอาไม่ให้เลือกไม่
ระหว่างหนุ่มสอนรามกับออฟ
ทำไมพี่หนุ่มสอนราม
เขาเคยเล่นละครด้วยกันไง
ถามว่าจะให้คุณออฟเป็นแฟนจริงๆเนี่ยเอาไหม
เอาค่ะ
โอ้โห
ถูกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
คือ
วิธีการดูแลหรือยังไง
ตลอดมาที่รู้จักเขามานะคะ ก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวมากอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนตั้งใจทำงาน
แล้วพี่
โอ้โหมันฟ้ากับดินเพื่อน
ทำงานกันมา
เหวดีกว่า
ปีแล้วทำงานกันมา
พี่หนุ่มก็ไม่เปลี่ยนเลย เป็นเหมือนเดิม
คือเลวยังไงก็เลวอย่างนั้น
คงเส้นคงวา
เขาก็ไม่กล้าไงไอ้ที่เราเพื่อนกันเราก็พูดได้
เขาพูดถึงน้องโดนัท
โดนัทเป็นคนเก่งครับโดนัทเป็นคนเก่งแล้วก็โดนัทเป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงาน
ครับ
แล้วก็มีความเป็นเอกเทศสูง
มีโลกส่วนตัว
มีโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยเราซึ่งเราก็เป็นเหมือนกันไงแต่ว่าพอถึงอยู่ในสังคมแล้วเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งได้อะไรเงี้ยซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีแล้วว่าเขาเป็นอย่างที่เขาเป็นอ่ะดีแล้วฮะ
แล้วเพื่อนเป๊กล่ะฮะเพื่อนเป๊ก
เพื่อนเป๊กก็
ช่างมันเถอะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เงียบไป
เรื่องห่วงเขาไม่ค่อยมีอะไรแต่เอาเป็นห่วงเรื่องแบบ เรื่อง
อารมณ์ร้าย
เรื่องงานไม่อารมณ์ร้ายเลย เป็นคนอารมณ์ดี
ครับ
เรื่องงานนี่แหละฮะคือแบบคืออยากให้เป็นห่วง อยากให้เป็นห่วงงานอยากให้มองอนาคตมากๆอะไรอย่างเงี้ย
นะครับวันนี้เราก็ได้รู้เรื่องราวส่วนตัวของคุณอ๊อฟมากมายเยอะแยะเลยแล้วความผูกพันของเพื่อนสนิทของคุณอ๊อฟนะครับก็มีของมามอบก่อนเลยแจกตามระเบียบ
เป็นไงชุดเราโตโต้นี่เหมาะคุณอ๊อฟมากเป็นไงฮะ
โตโต้ค่ะ
นอนไม่หลับนอนไม่หลับปุ๊บหันอันนี้มาแล้วนับแกะได้
LA Bicycle
ครับผมวันนี้ขอขอบคุณนะครับแขกพิเศษของเรานะครับคุณเป๊กผลิตโชคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณโดนัทขอบคุณมากครับ เจ้าของบ้านหลังนี้ครับคุณอ๊อฟปองศักดิ์ ขอให้สามท่านนี้นะครับอยู่ในวงการบันเทิงไปยาวนานเลยรักษาคุณภาพเอาไว้แล้วกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ
พบกับรายการตีท้ายครัวค่ะรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตูนะคะ เวลา 12:30 น.ทางช่อง 3 แห่งนี้ค่ะ
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอดีสไว้หน่อยได้คุณ
นี่
คุณว่าวีสไว้มันมาก
ไม่มันร้องซิงให้กับพี่มดดำ
นิดนึงนิดนึง
จริงหรือเปล่า
จริงคอนเสิร์ต AFA ท
มดดำเต้นไหมแล้วมดดำเต้นเป็นกระเทยไหม
ใช่
โอ้ยมดดำเต้นเป็นกระเทยด้วยนะเนี่ยมดดำนี่ไม่ธรรมดานะ
คุณมดดำถ้าดูอยู่กรุณาให้เราไปที่บ้านด่วน พบกับบีไมแกนครับ รักเธอมากกว่าเดิม
หน้าไป RSLI ยอก็มีละไปแกมมี่